ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเสนอประธานศาลฎีกาตั้งคณะกรรมการนะครับสดับรับฟังข้อเท็จจริงปมถุงขนมภาคสองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปมถุงขนมภาคสองตอนนี้นะครับก็ร้อนแรงอย่างมากนะครับอย่างที่บอกว่าคุณหมอวรงค์ออกมาเปิดนะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่แน่ใจแต่ไทม์ไลน์ที่มีการมีให้มีการพูดถึงเที่ยวบินต่างๆนะครับการบินไปเวลาไปกลับเอ๊ะมันก็น่าสงสัยนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าจะให้เขาเรียกว่าคลายข้อสงสัยก็ต้องมีการตรวจสอบตั้งคณะกรรมการมาสดับรับฟังไปเลยนะครับว่าเอ๊ะสิ่งที่คุณหมอวรงค์พูดมีข้อมูลจริงหรือเปล่าเอ๊ะแล้วการเดินทางไปมีการเดินทางจริงเปล่าถ้ามีการเดินทางจริงไปเดินทางไปทำอะไรกันแน่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเนี่ยได้เสนอประธานศาลฎีกาตั้งคณะกรรมการสดับรับฟังข้อเท็จจริงปมถุงขนมภาคสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คณะนะครับกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเสนอประธานศาลฎีกาตั้งคณะกรรมการสดับรับฟังข้อเท็จจริงนะครับหลังทราบข่าวปูดถุงขนมภาคสองพาดพิงอำนาจศาลประกันตัวผู้ต้องหาโฆษกศาลนะครับเผยยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในชั้นต้น สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายสรวิทย์นะครับริมรังสีโฆษกศาลยุติธรรมกล่าวว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามหน้าสื่อต่างๆและข้อมูลเผยแพร่บนโลกโซเชียลช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำนองว่ามีการแทรกแซงขบวนการยุติธรรมและพยายามวิ่งเต้นเพื่อการประกันตัวผู้ต้องหาบางรายนั้นปัจจุบันยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในชั้นต้นในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดอย่างไรก็ดีวันนี้ในการประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือว่ากตเนี่ยครับสำนักงานศาลยุติธรรมได้รายงานให้กับคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมทราบเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวเรียบร้อยแล้วโดยที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเสนอให้ประธานศาลฎีกาพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสดับรับฟังข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นตามขั้นตอนโดยหากมีความคืบหน้าในการดำเนินการจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกอันนี้เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับเป็นความเคลื่อนไหวว่านะครับจะมีการนะครับตั้งคณะกรรมการเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่เป็นเสนอให้ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบว่าเอ๊ะข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเป็นความจริงไหมข้อมูลนี้ใช่ไหมอะไรไหมก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเมื่อข้อมูลมีออกมาข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนก็คงจะต้องทำการตรวจสอบตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อให้คลายข้อสงสัยเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยโดนตั้งคำถามนะครับตั้งแต่ขบวนการ ชั้นต้นเลยนะครับชั้นต้นเลยก็คือขบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชั้นอัยการก็มีอะไรหลายอย่างนะครับมีหลายๆคดีนะครับที่เป็นข้อสงสัยและเป็นการตั้งคำถามและแม้กระทั่งว่าตุลาการศาลเองก็มีข้อคำถามมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าวันนี้จะให้ขบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับมีอะไรมาก็ต้องทำให้ประจักษ์ทำให้เห็นว่าเฮ้ย ขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยไม่สามารถแทรกแซงได้ประชาชนเชื่อมั่นในขบวนการยุติธรรมได้เลยเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ประชาชนไม่เชื่อมั่นขบวนการยุติธรรมนั่นมาแสดงให้เห็นว่ามันจะล้มเหลวหรือเปล่า ฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ